Gold spot ดีดกลับหลังร่วงแรง 2 วันติด ยังต้องจับตาใกล้ชิดอาจเด้งเพื่อลงต่อ หลังตัวเลขจ้างงานยังดีหนุนเฟดชะลอขึ้นดอกเบี้ย สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ 19 มกราคมนะครับGoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เมื่อวานนี้ราคา gold spot ก็ดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำไทยดีดกลับขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสสิริส จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้ จำกัด เรามาดูราคาทองคำในประเทศกันก่อนเลยนะครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา 100 บาทนะครับ ก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศเพิ่มขึ้นอีก 50 บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10:30 น.อยู่ที่ 34,050 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,950 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,550 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,336 บาท 84 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 35.59 บาทต่อดอลลาร์ เงินบาทเช้านี้เปิดตลาดแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตามทิศทางตลาดโลกหลังดัชนีดอลลาร์ย่อตัวลงมา ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35.40 ถึง 35.65 บาทต่อดอลลาร์ ทางชายนิ่งโกระบุว่าราคาทองคำไทยทำ technical rebound สลับกับการย่อตัวเพราะอยู่ในช่วงของ sideway ออกด้านข้างนะครับ นักลงทุนระยะสั้นอาจรอจังหวะ rebound take profit แล้วก็รอการย่อตัวเพื่อเข้าซื้อสลับกันไปก่อนนะครับ นักลงทุนระยะกลางยังคงถือเช่นเดิมนะครับ รอการย่อตัวซื้อเพิ่มเมื่อราคาลงมาแถว 33,650 บาท จุดละประมาณ 10-15% นะครับ โดยชายนิ่งโกให้รับราคาทองคำไทยที่ 33,850 บาท แล้วก็ 33,740 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 34,020 บาท แล้วก็ 34,120 บาท เราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ กลับมาปิดบวกแรงถึง 17 ดอลลาร์นะครับ มาปิดตลาดที่ 2,023 ดอลลาร์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ร่วงลงหนัก 2 วันติดต่อกันนะครับ โดยราคาลงไปแตะจุดต่ำสุดในรอบ 5 สัปดาห์ที่ประมาณ 2,001 ดอลลาร์นะครับ เนื่องจากความวิตกกังวลที่ว่าเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ก่อนที่ในช่วงเช้าวันนี้ยังคงมีแรง rebound ขึ้นมาเล็กๆนะครับ ต้องมาดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ทั้งนี้นักลงทุนยังคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการณ์ไว้นะครับ หลังข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง ล่าสุดเมื่อคืนนี้มีการประกาศตัวเลขผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานในสัปดาห์ครั้งแรกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ลดลงไปถึง 16,000 รายสู่ระดับ 187,000 รายต่ำสุดในรอบ 16 เดือนแล้วครับ แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 108,000 รายนะครับนอกจากนี้นักลงทุนยังเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลแดงนะครับที่มีแนวโน้มว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังกองทัพสหรัฐยังคงใช้ปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นของกบฏฮูตีในเยเมนระลอกใหม่นะครับเพื่อตอบโต้ที่กบฏฮูตีใช้โดรนโจมตีเรือบรรทุกสินค้าของสหรัฐในอ่าวเอเดนเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้นะครับดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองในประเทศครับ YLG มองว่าราคา gold spot ยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบหากราคายังไม่สามารถทรงตัวเหนือแนวต้านได้แนะนำเปิดสถานะขายทองระยะสั้นนะครับโดย YLG ประเมินแนวต้านโซน 2,032 ถึง 2,051 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาผ่าน 2,051 ดอลลาร์นะครับแล้วก็รอทยอยเปลี่ยนสถานะขายทองกำไรหากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับ 2,001 ถึง 1,991 ดอลลาร์ด้านออสซิสมองว่าภาพรวมราคาของทองคำ gold spot ยังคงเป็นขาลงนะครับหลังกราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันใน time frame 4 ชั่วโมงแต่ราคาทองคำก็มีแรง rebound กลับขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ว่าดัชนี RSI ได้ปรับตัวเข้าสู่เขต oversold หรือว่าเขตขายมากแล้วนะครับทางนี้ทางออสซิลิสแนะนำย่อซื้อนะครับมีเป้าหมายที่ดับ 2,035 ถึง 2,050 ดอลลาร์โดยราคา gold spot มีแนวรับที่ 2,015 ถึง 2,005 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,035 แล้วก็ 2,040 ดอลลาร์ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคา gold spot จะเริ่มชะลอการปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากที่เกิดการ rebound ระยะสั้นทางนี้ให้ระวังบริเวณแนวต้าน 2,032 ถึง 2,035 อาจเกิดแรงขายทองคำ gold spot ออกมานะครับแนะนำขายทองกำไรการเข้าซื้อทองคำรอบใหม่รอให้ราคาทองคำปรับลงมาแถว 2,000 ดอลลาร์นะครับมีจุดตัดขาดทุนที่ 1,990 ดอลลาร์โดยให้แนวรับที่ 2,500 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านที่ 2,032 แล้วก็ 2,040 ดอลลาร์ ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับให้ในรายวันที่ 2,500 แล้วก็ 1,986 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,042 แล้วก็ 2,054 ดอลลาร์ครับและนี่ก็คือข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวตลาดทองคำที่โกลาวสรุปมาฝากกันในช่วงนี้นะครับรวมถึงมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศด้วยยังไงก็เอาข้อมูลไปปรับใช้กันนะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับทั้งทางเพจทาง YouTube แล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ